ข่าวดีแชร์ได้
ทำด้วยใจไม่มีใครจ้าง ลุงเปียกจิตอาสา สี่แยกร่มแฝก ข่าวดีแชร์ได้วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆของนายชนะทองอ่อนอายุ เจ็ดสิบแปด ปีหรือลุงเปียก จิตอาสาแห่งสี่แยกร่มแฝกจังหวัดกาญจนบุรี โดยลุงเปียกบอกว่าตนเองยืนเป่านกหวีดช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรมานานแล้วกว่า หก ปี โดยโบกรถเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสและวันเสาร์ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงประมาณ ห้าโมงเย็น ซึ่งทำด้วยใจไม่ได้มีใครจ้าง ตนเองมองว่าการทำเช่นนี้เหมือนช่วยบำเพ็ญประโยชน์หรือพูดง่ายๆคือช่วยให้การจราจรไม่ติดขัดเพราะจุดนี้ไม่มีสัญญาณไฟแดงหลังจากนั้นลุงเปียกก็ได้โชว์บัตรประจำตัวจิตอาสาก่อนจะไปโบกรถต่อขณะที่พ่อค้าแม่ค้าบริเวณสี่แยกร่มแฝกต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าลุงเปียกมักจะมายืนโบกรถพร้อมกับนกหวีดคู่ใจเป็นประจำแทบจะทุกวันซึ่งการจราจรในจุดนี้ไม่มีสัญญาณไฟแดงประกอบกับเป็นจุดตัดของถนนหลายสายและก็อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการจังหวัดกาญจนบุรีโรงพยาบาลโรงเรียนทำให้มีปริมาณรถในช่วงเลิกงานแต่พอลุงเปียกมาช่วยยืนโบกรถให้ก็ทำให้การจราจรบริเวณสี่แยกร่มแฝกคล่องตัวมากขึ้น